ถ้าเงา หันหน้ามาอีก โอ้ย เหยียบ ตายเข้าหัว หันหน้าใช่ไหม อุ้ย
ทำยังไงอะพี่
หนังสติ๊กครับ ใช้หนังกระติกยิง แหม ปึ๊บลงหมดเลย ขยับตัวแรงก็ไม่ได้ เทียนแล้วกัน ตาย ลงน้ำดังแรงอย่างนั้นนะ น้ำกระจาย เทียนครับ เห็นแต่เงาครับ น่าจะตัวสวยอยู่นะตัวเนี้ย เห็นแต่ปากโอเคครับไซส์สวย หางแดงเชียว ใช้ได้ครับตัวเนี้ย สายวีทำกล้องอีก แจม เลือกไม่ถูกครับปลาตะเพียนเอาปลาตะเพียนหรือปลานิลดี อยู่ด้วยกัน ใจก็อยากได้ขี้ปลาตะเพียนครับ ปลานิลก็ ยิงคู่ได้ไหม โอ้โห เอาปลานิลแล้วกัน ไม่ยอมมาคู่กันสักทีให้ยิงปลาทู โอ้โอ้ลกลก ขยะขึ้นมาด้วย โอเคครับ